ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
กลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์สุวรรณนะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 เหมือนเดิมครับที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับที่ตอนนี้นั้นนะฮะแฟนๆร่วมโหวตเข้ามาเยอะมากเลย แต่ตอนนี้นะฮะเรามีข่าวบันเทิงแซ่บๆเด็ดๆรออยู่แล้ว ติดตามกันดีกว่านะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ ก่อนหน้านี้ทำฮือฮาไปแล้วนะฮะสำหรับละครโรแมนติกเรื่อง KingtheLand ของจุนโฮและก็ยุนอาครับที่เซอร์ไพรส์คนไทยมากมายเลยทีเดียวกับโลเคชั่นสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทย ที่อยู่ในละครเรื่องดังกล่าวฮะมาวันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จขึ้นอีกขั้นครับที่สามารถดึงดูดผู้ชมทั่วโลกได้อย่างร้อนแรง หลังจากที่รายการนั้นได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดใน Netflix สำหรับ Global Non-English TV Series นั่นเองครับตามรายงานของเว็บไซต์ Netflix Top 10 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาฮะโดยระบุครับว่า KingtheLand นั้นนะฮะมีผู้ชมที่น่าประทับใจมากกว่า 4.7 ล้านครั้ง และก็ 65.1 ล้านชั่วโมงการรับชมสำหรับสัปดาห์ของวันที่ 17 ถึง 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ ได้รับตำแหน่งอันดับหนึ่งในหมวดของทีวีที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษบน Netflix แม้ว่าเนื้อหาภาษาอังกฤษนั้นนะครับจะถูกนำมาพิจารณา แต่ก็ยังคงเป็นที่ชื่นชอบอย่างท่วมท้นครับในการเปรียบเทียบฤดูกาลที่ 3 ของ Sweet Magnolia ซึ่งติดอันดับหนึ่งในหมวดทีวีภาษาอังกฤษครับที่มีผู้ชมมากถึง 4.6 ล้านครั้ง และก็ 39.5 ล้านชั่วโมงการรับชมครับสำหรับความว้าวที่แฟนซีรีส์ชาวไทยนั้นต่างพูดถึงก็คือโลเคชั่นเมืองไทยฮะที่เรื่องนี้นั้นหยิบมาถ่ายทำอย่างสวยงามจนหลายคนนั้น plan เช็คอินตามกันแล้วครับอาทิวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดราชนัดดารามวรวิหาร เมืองโบราณสมุทรปราการ เอเชียทีค ไอคอนสยาม คลององอ่าง สยามสแควร์ รวมไปถึงเจ๊แดงก๋วยจับยวนเจ้าดังย่านถนนพระอาทิตย์อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าในแต่ละที่นั้นนะฮะน่าตามรอยกันเหลือเกิน โดยเฉพาะในโซนของเกาะรัตนโกสินทร์ที่สามารถเช็คอินกันได้หลายจุด เพราะอยู่ใกล้ๆกัน และช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ฮะถ้าดูซีรีส์แล้วอยากออกไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะไปพูดคุยกับคู่จิ้นคู่นี้ดีกว่านะครับกับแม็กและก็นัทจากบ้านดูมันดิครับที่ล่าสุดนะฮะซีรีส์คู่ของเขานะครับอย่างดื้อเฮียก็หาว่าซนนั้นกำลังจะออกอากาศแล้วครับผมแน่นอนครับว่าทั้งคู่นั้นได้พูดคุยกับเราแบบ spoil กันด้วย ว่าเรื่องนี้นั้นมีความแซ่บสนุก และก็ร้องไห้แบบไหนบ้าง ติดตามกันดีกว่าครับ
บอกเลยว่าถ่ายทำกันอย่างหนักหน่วงแล้วก็เต็มที่มากๆครับ อยากให้ทุกคนแบบได้ดูแล้วแบบวันพรุ่งนี้ก็คือได้ดูแล้วอยากแบบนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ มีทั้งดราม่าครับผม comedy ด้วยครับ แล้วก็มีโรแมนติกด้วยครับ ขาดไม่ได้เลยฮะ แล้วก็พวกซีนสำคัญสำคัญเด่นๆ ในนิยายครับ เราก็จะยกมาเกือบทั้งหมดเลยครับผม ใกล้ on เต็มทีแล้วนะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ก็จริงๆตัว pilot นี่ที่ปล่อยไปนี่คือเราถ่ายทำกันก่อนเปิดกล้องด้วยนะครับผม อยากจะให้รอดูแบบว่าตัว Official Trailer อีกตัวหนึ่งมากกว่า เพราะว่าคิดว่าจะมีอะไรที่เข้มข้นกว่านั้นแน่นอน น่าจะว้าวกับทั้งน้องคนเดียวกับเฮียอี้ก่อนเลย เพราะว่ามีความโตขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็ ความคิดหลาย ๆ อย่างของคนเดียวก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว จะแบบไม่ได้ยอมเพลียเหมือนเดิมขนาดนั้นด้วย อยากจะให้รอดูความดื้อของน้องคนเดียวกับ
ฝากดื้อเฮียก็หาว่าซนของพวกเราด้วยนะครับผม on air ในช่วงปลายสิงหาต้นกันยานี้ครับเร็วๆนี้มากๆครับผมก็ได้ทางช่อง Mandee Channel นะครับทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ทางช่องโทรทัศน์ก็คือช่องวันนะครับผมแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI แบบ uncut ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
Okay, so for international fans, Naughty Babe will come very soon. So for you guys, just stay tuned for our series. I think it will like almost finish shooting already and will come out for you guys like between August. Yeah.
และในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปพูดคุยกับคนลูกทุ่งตัวพ่ออย่างพี่ไมค์ภิรมย์พรดีกว่าครับที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะอายุนั้นนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่า 57 แล้วครับแต่ตัวเองนั้นยังฟิตปังเลยทีเดียวพี่ไมค์นะฮะใช้เคล็ดลับอะไรนั้นต้องติดตามกันดีกว่าครับโดยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ไมค์ภิรมย์พรครับในอายุครบ 57 ปีครับที่บอกเลยว่าอบอุ่นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งศิลปินตัวพ่อแถวหน้าแห่งวงการลูกทุ่งนั่นเองครับที่ยังคงฟิตปังแม้ว่าจะผ่านวันเกิดมาสักกี่รอบซึ่งวันคล้ายวันเกิดในปีนี้นั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เจ้าตัวนั้นได้เดินทางกลับบ้านเกิดครับเพื่อไปมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองไฮอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับโดยการจัดตั้งโรงทานฮะที่ขนทั้งอาหารข้าวอาหารหวานรวมถึงของแห้งนะครับมามอบให้กับทุกคนได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าด้วยครับแน่นอนครับว่าบรรยากาศนั้นนะฮะก็อิ่มเอมใจกับทุกคนเลยทีเดียวเรียกว่ากลายเป็นพลังความฟิตที่เพิ่มขึ้นให้กับพี่ไมค์เรียกว่าบรรยากาศนั้นนะครับแสนอบอุ่นจริงๆเลยครับนี่แหละฮะน่าจะเป็นพลังความฟิตนะครับที่ทำให้พี่ไมค์ของเรานั้นได้มีกำลังในการมอบความสุขและก็ส่งต่อกำลังใจให้กับแฟนๆนะครับซึ่งพี่ไมค์บอกแล้วว่าขอให้มิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกร่ำรวยเงินทองนะฮะมีกินมีใช้กันทั่วหน้านะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลลูกทุ่งตัวอย่างจริงๆเลยครับแต่ในส่วนของเวทีคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเรานั้นนะฮะยังคงเปิดให้โหวตกันจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะคนไหนยังไม่โหวตก็สามารถโหวตกันได้นะครับผมผ่านทาง 4 ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ไปเจอกันในงานได้ครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันศุกร์สวัสดีครับ